สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีตอนเที่ยงครับผม แหวนทองครับผม ผมไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะเป็นแหวนแหละ ตัวนี้เป็นแหวนทองสุโขทัยนะครับ วงใหญ่ครับนะฮะก็ ทำการปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แบ่งพี่ๆในกลุ่มไป วงก็ใหญ่ครับผมประมาณ2 สลึงนะ แหวนปุ้มปุ้ย นะครับ สวยมากครับ ก็ทำการปิดเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวไปส่งให้นะครับผม เอามาให้ชมก่อนส่งนะครับ ไปดูด้านหน้ากันครับผม ตัวนี้ก็ ขนาด2 สลึงนะครับพี่ๆนี่ครับ สวยๆเลยครับ เนื้อก็สวยมากครับ ใส่ได้แค่นิ้วก้อยนะครับของผมนิ้วนางใส่ได้ครึ่งเดียวอันนี้ก็ไปขยายได้นะครับ ผู้หญิงน่าจะใส่ได้ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆลูกค้านะครับที่ปิดไปนะครับ <coughs> ใครสนใจอะไรก็ ทักใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็เอามาให้ชมก่อนส่งของนะครับ แหวนทองโบราณนะครับแหวนทองเก่านะครับตัวนี้เป็นยุคสุโขทัยนะครับ นี่ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก่อนส่งของนะครับวันนี้ ขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยนะครับ นี่ครับ ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เงินเก่าของเก่านี้นะครับใครสนใจก็ทักได้นะครับ ผมก็เปิดอยู่หน้าเฟซนะครับ <coughs> ไม่ค่อยสบายครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับผมไปส่งของก่อนสวัสดีครับผม
รถแห่นี่ได้เอราวัณ